เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผนังลำไส้เราเนี่ยก็จะต้องมีผลิตเยื่อเมือกของการอักเสบนั้นอุจจาระเราก็จะเริ่มไม่ใช่ท้องเสียตามธรรมดาแบบเอ๊ะกินเผ็ดแล้วท้องเสีย
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่แล้วเริ่มมีแบบเอ๊ะไม่กินก็เสียอันนี้แปลว่าถ่ายกลางคืน
เอ่อสำหรับถ้าอย่างอย่าง ไอ บี เอส ลำไส้แปรปรวนเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยเนื่องจากมันเจอบ่อยมากฮะ อุบัติการเนี่ยมันประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในในประชากรทั่วๆไป
เราเราอย่าคิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะดีกว่า
อ้อ
เนาะเราก็ปวดท้องน่าจะเป็นโรคกระเพาะเอ๊ะเรารักษาโรคกระเพาะมาตั้งนานเรายังไม่หายเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเราอาจจะเป็นโรคลำไส้ก็ได้
อ้อ
จริงๆแต่ก่อนเนี่ยในประเทศไทยเราเจอน้อยมากนะฮะ สมัยผมหนุ่มๆเนี่ยแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเรื่องของ
อืม ครับ อืม
Western Lifestyle
คำตอบแรกคือสิ่งที่คนไข้จะถามก่อนคือหายไหม
อืม
ต้องบอกว่าอาการหายแต่ไม่หายขาดนะเอออาการหายแต่ไม่หายขาดมันจะมีช่วงที่สงบได้กำเริบได้
หากพูดถึงโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี และโรคลำไส้แปรปรวนนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับ แต่ปัจจุบันคนไทยกำลังเผชิญกับโรคสองโรคนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับทั้งสองโรคนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญแล้ว ท่านแรกนะครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสติมัยอนิวรรณ และอีกหนึ่งท่านนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษพิเศษพงษา สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พูดถึงทั้งสองโรคนี้ครับ โรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี และโรคลำไส้แปรปรวน ความแตกต่างแตกต่างกันยังไงครับ
ในความรู้สึกทั่วๆไปนะฮะ มันแอบคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างแรกก็คือทั้งสองโรคเนี่ยมันมีอาการปวดท้องกับการขับถ่ายผิดปกติแบบเรื้อรังเหมือนกัน
อืม
อันที่สองคือไอ้ตัวชื่อย่อภาษาอังกฤษเนี่ยยิ่งเหมือน เพราะว่าตัวหนึ่งคือ ไอ บี ดี อีกตัวหนึ่งคือ ไอ บี เอส นะฮะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันค่อนข้างมาก
ครับ
คือโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี เนี่ยมันมีการอักเสบจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะตรวจด้วยการตรวจอุจจาระ ตรวจเลือด ตรวจเอ็กซเรย์ หรือว่าส่องกล้อง เราก็จะเจอการอักเสบ ซึ่งสามารถอธิบายอาการของโรคได้
อืม
ในทางตรงกันข้ามไอ้ตัวลำไส้แปรปรวนเนี่ยไม่ว่าเราจะตรวจด้วยการตรวจอุจจาระหรืออะไรที่เรากล่าวไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เจอการอักเสบหรือว่ารอยโรคที่สามารถอธิบายอาการได้ฮะแม้ว่าคนไข้จะมีอาการปวดหรือว่าถ่ายผิดปกติอยู่จริงๆ
อื ม ครับผม สาเหตุของลำไส้แปรปรวนนะครับ คุณหมอครับ
ฮะ อันนี้มันจะเป็นความผิดปกติของระบบที่เรียกว่า gut brain axis ก็คือแนวระบบความสัมพันธ์ของตัวลำไส้กับตัวสมองนะฮะ ซึ่งพอนี้มันผิดปกติเนี่ยทำให้คนไข้มีความไวต่อความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้น คือมีความเจ็บปวดโดยที่ไม่มีตัวกระตุ้นที่เหมาะสม เช่นอยู่ดีก็ปวด หรือว่ากระตุ้นนิดหน่อยก็ปวด หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่ผิดปกติ ทำให้มีท้องผูกหรือท้องเสียนะฮะ
อืม อืม ครับ เรียนถามอาจารย์สติมัยนะครับ อาการของทั้งสองโรคเนี่ยนะฮะ ทั้งลำไส้อักเสบ เอ่อ กับลำไส้เรื้อรังตรงนี้ฮะ อาการมันจะต่างกันไหมครับ
ลำไส้จริงๆอาการก็คืออาการของลำไส้เนี่ยถ้าเบื้องต้นที่คนไข้จะมาก็คือปวดท้อง กับการขับถ่ายที่ผิดปกติซึ่งไม่ต่างกันอันนี้ก่อนถ้าเบื้องต้นจะไม่ต่างกันนะคะแต่ถ้าในระยะยาวมันจะเริ่มมีความต่างละอ่าอย่างเช่นเหมือนที่อาจารย์พิเศษบอกก็คืออักเสบปุ๊บเนี่ยความแตกต่างมันจะเริ่มมาแล้วการอักเสบที่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นผนังลำไส้เราเนี่ยก็จะต้องมีผลิตเยื่อเมือกของการอักเสบนั้นอุจจาระเราก็จะเริ่มไม่ใช่ท้องเสียตามธรรมดาแบบเอ๊ะกินเผ็ดแล้วท้องเสีย
อืม อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ใช่นะเริ่มมีแบบเอ๊ะไม่กินก็เสียอันนี้แปลว่าถ่ายกลางคืนอันนี้หนึ่งละอันที่สองมันเริ่มมีมูกเนาะมีเมือกหรือว่าอันนี้เลือดนี่คือชัดเจนอันนี้คือเรียกว่าอักเสบแน่ๆแล้วมันต้องมีอะไรในผนังลำไส้เราแน่ๆเลยซึ่งในกลุ่มของลำไส้แปรปรวนคือมันมันมันแค่แปรปรวนรวนเรเนาะแต่ว่าผนังลำไส้ยังสวยอยู่ดังนั้นมันก็จะไม่มีอาการเหล่านี้ถ้าไม่มีสิ่งเร้า
อ๋อ อืม
ซึ่งอันนี้มันก็จะถ้าเบื้องต้นมันจะดูเหมือนกันแต่ในระยะสักพักหนึ่งและหลายเดือนมันเริ่มไม่เหมือนกันแล้วค่ะ
อืมอาจารย์สติมัยอาการที่เมื่อกี้สักครู่อาจารย์บอกนะถ้าถ้าแบบ รุนแรงอะมาแบบรุนแรงเนี่ยอาการจะจะถึงขั้นไหนยังไงบ้างครับ
ถ้าโรคที่รุนแรงเนาะต้องบอกว่าต้องเป็นโรคที่เป็นลำไส้อักเสบเรื้อรัง ถ้ารุนแรงเนี่ยความอักเสบเราเริ่มต้นจากผนังลำไส้เนี่ยที่มีอักเสบด้านในเนาะมันก็แค่ท้องเสียใช่ไหมคะถ่ายแต่ที่ต่อไปเนี่ยมันก็มีความอักเสบลึกขึ้นนั้นเริ่มมีเลือดออก
อืม อืม
เลือดออกมีทั้งแบบที่ตาเรามองเห็นกับเลือดออกแบบค่อยๆออกไปเรื่อยๆนี่จะมีภาวะซีดละภาวะซีดหรือว่าโลหิตจางเรื้อรังก็จะอ่อนเพลียนะคะแล้วก็สุดท้ายถ้ามันทะลุไปถึงข้างนอกแล้วลำไส้เรามีสามชั้นถ้าลงไปถึงชั้นต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มละเริ่มมีฝีหนองออกมาอันนี้ชัดเจนแล้วไม่ไหวแล้วมาห้องฉุกเฉินได้แต่ถ้ามันเป็นเรื้อรังบางทีมันก็เป็น
อืม
process ที่พูดง่ายๆ off and on เป็นเป็นหายหายตัวอย่างง่ายๆเหมือนแผลในปากเราอะค่ะเวลาเราร้อนในเป็นเป็นหายหายอย่างนี้ก็คล้ายๆกันเพราะว่าที่เราสุขภาพไม่ดีมันก็เป็นเป็นหายหายได้ถ้ายังไม่แรงมากแต่วันที่มันแรงมากมันอาจจะมีภาวะที่ลำไส้มันตีบไปแล้วเรารู้ตัวตอนที่มันตีบตันเพราะฉะนั้นในกลุ่มของลำไส้อักเสบเรื้อรังนี่การดำเนินโรคเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนได้แต่ถ้าลำไส้แปรปรวนรวนเลเฉยๆอันนี้มันมีแค่รบกวนคุณภาพชีวิตแต่ผนังลำไส้หรือโครงสร้างก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืมครับผม การการตรวจว่าเราการตรวจร่างกายของตัวเองครับว่าเราว่าเราเสี่ยงมีภาวะเสี่ยงต่อโรคลำไส้อักเสบรุนแรงไหมตรงนี้เนี่ยนะฮะเออเราเราต้องเราต้องตรวจตัวเองยังไงหรือว่าหรือว่าต้องไปตรวจเหมือนตรวจสุขภาพเนี่ยครับอาจารย์ครับ
เอ่อสำหรับถ้าอย่างอย่าง ไอ บี เอส ลำไส้แปรปรวนเนี่ยนะฮะอันเนี้ยเนื่องจากมันเจอบ่อยมากฮะอุบัติการเนี่ยมันประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในในประชากรทั่วๆไป แล้วการรักษาโรคเนี่ยเราโฟกัสไปที่เรื่องคุณภาพชีวิตนั้นถ้ามีอาการก็มาตรวจถ้าไม่มีอาการหรือว่าการที่ไม่รบกวนชีวิตก็ไม่ต้องทำอะไรครับ
อืม
ในในของไอ้ลำไส้อักเสบ ไอ บี ดี เนี่ยอันเนี้ย โดยทั่วไปเนี่ยคนไข้ก็มักจะมีอาการแล้วถึงจะมาตรวจเราก็คงไม่ได้ตรวจแบบตรวจสุขภาพทั่วๆไปแต่ว่าบางทีมันก็จะเจอเช่นไปตรวจอุจจาระในตรวจสุขภาพทั่วๆไปแล้วเจอว่ามีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงซึ่งอาจจะเป็นอาการระยะแรกของเขาก็ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกเราจะยังไม่ได้มีอะไรที่จะตรวจคัดกรอง
อื ม อืม
อืม
อื
ส่วนใหญ่ดูตามอาการซะส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าคนไข้เราเนี่ยจะเป็นอายุอยู่ประมาณเนาะตั้งแต่อายุ
มครับ อา
teenager จนถึงอายุกลางคนแต่ไม่ได้ถึงแบบพออายุแบบเกณฑ์แบบ check up สุขภาพประจำปีเนาะบ้านเราแล้วแต่เนาะสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบอันนี้มันก็จะมีโปรแกรมที่เขาจะให้ตรวจเลือดกับตรวจอุจจาระเป็นโปรแกรมพื้นฐานซึ่งอันนี้มันเป็นธรรมดาแต่ว่าวันนี้ไม่มีอาการเนี่ยเราก็สามารถ detect ได้วินิจฉัยได้ในการตรวจอุจจาระหรือในในเลือดบางอย่างอยู่แล้ว
อ
แต่ในคนืกลุ่มที่ยังไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่จะได้ไปตรวจเนาะมันก็จะมีคนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มหลักของเราด้วยซ้ำคนไข้หลักเราส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์บอกว่าถ้าเรามีอาการเราเราอย่าคิดว่าเราเป็นโรคกระเพาะดีกว่า
ม ครับ อ้อ
เนาะเราก็ปวดท้องเลยน่าจะเป็นโรคกระเพาะเอ๊ะเรารักษาโรคกระเพาะมาตั้งนานเรายังไม่หายเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเราอาจจะเป็นโรคลำไส้ก็ได้
อ้อ
หรือถ้าเป็นโรคลำไส้เอ๊ะอ่านมาเขาบอกว่าเป็นอาหารวันนี้กินเผ็ดวันนี้กินเยอะเออก็เลยท้องเสียวันนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยแบบงานเยอะอะไรเงี้ยก็เลยท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยเออเลือดออกริดสีดวงไอ้อย่างนี้มันเป็นอันนี้เราเราคิดได้แต่พอเรามันแปลกไปหน่อยแล้วเราเกินแล้วเนาะสามสี่สัปดาห์แล้วมาตรวจดีกว่าให้มั่นใจเนาะ
อืม อ๋อครับพอพออาจารย์พูดถึงโรคกระเพาะขึ้นมาคนไทยอะคนไทยส่วนใหญ่เวลาปวดท้องเนี่ยอันดับแรกนึกถึงตัวเองเป็นโรคกระเพาะโรคกระเพาะกับลำไส้ มีความต่างไหมครับอาจารย์นะ
มันมันต่างอยู่บ้างแต่ว่าคำว่าปวดท้องนี่มันยากนะช่องท้องเรามันอยู่แค่นี้เนาะแล้วบางทีมันก็ปวดสัมพันธ์กับการกินถูกไหมคะเพราะว่าอาหารทุกอย่างที่กระตุ้นมันกระตุ้นทั้งกระเพาะและลำไส้ได้ซึ่งเออถ้าแบบตรงไปตรงมาแล้วแสบร้อนนี่เข้าใจเลยเนาะแสบร้อนหรือว่าเออน้ำกรดไหลย้อนเรอเปรี้ยวอย่างเงี้ยโอ้โหชัดเจนแต่ถ้ามันไม่ใช่มันปวดอย่างเดียวเนี่ยอันนี้แยกยากนิดนึงนะคะอันต้องบอกไว้ก่อน
อืม ครับ อ๋อ อืม ครับ
คือสมมุติถ้าปวดเฉพาะที่ลิ้นปี่เนี่ยก็ยังพออธิบายด้วยโรคกระเพาะแต่ถ้าปวดที่อื่นแล้ว
อืม
อืม
เนี่ยโอกาสจะเป็นโรคกระเพาะก็น้อยมากแหละ
เพราะฉะนั้นควรพบแพทย์มาตรวจดีกว่า
หรือว่าปวดท้องด้วยมีขับถ่ายผิดปกติด้วยเนี่ย
อืม โอ้อัน
อืม
โอกาสเป็นโรคกระเพาะก็ลดลง
นี้เริ่ม เริ่มมีข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
ครับผมนะฮะการรักษาครับการรักษาเวลาเวลามาหรือว่าป่วยด้วยโรคนี้การรักษาต้องรักษายังไงบ้างครับ
ถ้าโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเนาะต้องตั้งโต๊ะคุยแล้วค่ะ
อ๋อ
<laughs> ต้องตั้งโต๊ะคุยแล้วเพราะว่าโรคเรื้อรังหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งเราเป็นโรคเรื้อรังเราต้องอาศัยความร่วมมือ ในการดูแลรักษาด้วยกันละโรคนี้โรคเรื้อรังความตอบแรกคือสิ่งที่คนไข้จะถามก่อนคือหายไหม
อืม
ต้องบอกว่าอาการหายแต่ไม่หายขาดนะ อาการหายแต่ไม่หายขาดมันจะมีช่วงที่สงบได้กำเริบได้ทำไมถึงต้องตั้งโต๊ะเพราะว่าเราไม่อยากให้กำเริบบ่อยๆเราอยากให้หายสนิทอันนี้เราตอบไปว่ายาถูกไหมว่าหายเสร็จแล้วยายามันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นยาส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ปรับภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นเป็นยาที่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอ บางคนได้ยินชื่อนะรู้จักเฮ้ยมันคืออะไรสเตียรอยด์เนอะอาจารย์เนอะ ตัวแรกๆเนี่ยที่ต้องต้องต้องใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันต้องอาศัยความเข้าใจก่อนเพราะมันที่กลัวยาบ้างหรือว่าเอ๊ะดูแล้วเอ่อมีความแบบกังวลมีผลข้างเคียงจากยาบางทีก็หายไปเลยแล้วก็ยาหลังจากนี้ไปก็มากขึ้นแล้วเป็นยาฉีดซึ่งแต่ละกระบวนการขั้นตอนในการดูแลรักษาเนี่ยมันมีระยะเวลาของมันที่ทำให้อาการสงบได้แล้วก็ต้องใช้ยาในระยะยาวหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้โรคกำเริบ
อืม อืมครับ เจาะลึกลงไปครับอาจารย์ครับโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ยนะฮะมันมีมันมีกี่ประเภท กี่ชนิดยังไงบ้างครับ
จริงโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังเนี่ยมันมันจะเป็นมันจริงๆมันเป็นกลุ่มโรคนะฮะโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง
ครับ
ไอ บี ดี มันจะมีโรค ulcerative colitis กับ Crohn disease ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันในแง่ของการดำเนินโรคนิดหน่อยก็คือโรคโครนมันอาจจะโดนลำไส้เล็กได้ลำไส้ใหญ่ได้เกิดทะลุเกิดอะไรได้แต่ว่า ulcerative colitis ก็จะเกิดเป็นเลือดออกมากกว่าแล้วโดนเฉพาะเรื่องของลำไส้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่การรักษาก็
อืม
ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะ
อืมฉะนั้นมันมันสังเกตตัวเองดูแลตัวเองด้วย นะฮะครับเรียนถามอาจารย์พิเศษนะครับใครที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี ตรงนี้ได้บ้างครับ
จริงๆเนี่ยทุกคนเป็นได้หมดทุกเพศทุกวัยนะฮะแต่ว่าอุบัติการณ์มันจะเพิ่มขึ้นในช่วงที่เข้าวัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนนะฮะอันนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะจริงๆแต่ก่อนเนี่ยในประเทศไทยเราเจอน้อยมากนะฮะสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเรื่องของ
อืม ครับ
Western lifestyle ก็คือการกินอาหารแบบตะวันตกอาหารพวก ultra processed food ต่างๆที่มากขึ้นการกินผักผลไม้ที่น้อยลงอะไรเพื่อทำให้อุบัติการณ์มันเริ่มสูงขึ้นแต่ยังไงก็ตามทีเนี่ยมันก็ยังเป็นโรคที่พบได้น้อยอยู่นะฮะ
อืม อาจารย์สิไมผมอย่างผมผมจะรู้ได้ไงผมเริ่มจากเริ่มปวดท้องคนทั่วไปเริ่มเออเราจะเราจะทราบได้ไงว่าหุ้ยมันจะรุนแรงไปถึง
เริ่มเป็นแล้ว
ไอ บี ดี ได้อะ
คำตอบก็คือว่าปวดท้องมันดูความรุนแรงก่อนนะความรุนแรงนี่มันดูเกินผิดปกติไปความรุนแรงก็คือความปวดที่รุนแรงถึงขั้นรู้สึกว่าอันนี้มันต้องหาหมอหรือต้องกินยาเกินไปละอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่ามันมีลักษณะปวดที่กลางคืนอ่ะอันนี้มันตรงไปตรงมาแล้วไม่ใช่แล้วไม่ไม่ได้สิ่งเราไม่ใช่อาหารอะไรเลยและอันที่สามคืออาการร่วมของลำไส้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการอักเสบใช่ไหมการถ่ายที่ผิดปกติร่วมไปส่วนใหญ่คนไข้จะเป็นเรื่องของถ่ายบ่อย
อืม
ถ่ายบ่อยเกินกว่าปกติของเขาถ่ายเนื้ออุจจาระที่เปลี่ยนไป อาจจะเหลวบ้างมีเมือกบ้างมีเลือดบ้างอันนี้ชัดเจนแล้วก็อีกคนนึงบางกลุ่มน่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆน่าจะมีบางคนที่มีบางคนเคยเห็นไม่ค่อยมีฝีที่ทวาร
อ
การขับถ่ายบ่อยๆก็จะเริ่มฝีที่ทวารอันนี้ก็เป็นอีกข้อบ่งชี้หนึ่งที่รู้สึกว่ามันดูมันผิดปกติไปนิดนึงแล้วอันนี้เป็นกลุ่มที่แบบพอจะสเปกตรัมได้ที่เหลือนี่ชัดเจนนะหมอว่าเลือดออกเนี่ยคงมาแล้วล่ะน้ำหนักลดเนี่ยคงมาแล้ว
ืม อืม บางคนบอกกินกินยาเองถ้าไม่มาหาหมอเนี่ยฮะความรุนแรงหรือว่าอันตรายเขามันจะไปถึงไหนฮะโรค
ส่วนใหญ่หมอก็ได้คนไข้ที่กินยามาก่อนแล้วเหมือนกันนะคะแต่มันไม่หายเนาะส่วนใหญ่ก็กินมาสักประมาณเดือนนึงอะไรเงี้ยเดือนนึงสองเดือนบ้างไปหาหมอมาอีกสักสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่หายเพราะว่าวนเวียนอยู่กับภาวะกระเพาะอยู่ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเป็นเขาบอกว่าเอ๊ะมันมันเกินความผิดปกติของโรคกรดโรคของกรดไหลย้อนทั่วไปอันนี้ก็ต้องนึกถึงไว้ด้วยว่าเรามีโรคลำไส้อยู่นะ
โรคนี้ อืม
จริงๆคำถามของของคุณโต้งเนี่ยดีนะฮะก็คืออย่างคนไข้ที่สงสัยตัวเองเป็นลำไส้แปรปรวนมีท้องเสียปวดท้องเรื้อรังเนี่ยโดยไปถ้ามีอาการท้องเสียร่วมด้วยเราก็แนะนำว่าเนื้อตรวจอุจจาระดูการอักเสบสักครั้งหนึ่ง
อืม อื
ถ้าตรวจแล้วไม่อักเสบเลยเราจะรักษาลำไส้แปรปรวนไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันเจอบ่อยกว่ามากแต่ถ้ามันเจอการอักเสบแล้วเนี่ยก็ควรจะเริ่มตรวจว่ามันมีไอ้พวกลำไส้อักเสบเรื้อรังหรือเปล่า
ม อืม อืมการการรักษาอาการอักเสบเนี่ยนะฮะ เราต้องรักษาไปเรื่อยๆหรือว่ามันมีโอกาสหายไหมครับ
อืม
เป็นคำถามที่อยากตอบให้กำลังใจคนไข้นะคะ แต่ถ้าตอบแบบตรงๆเลยนะคะโรคนี้ไม่หายขาดค่ะ อันนี้ที่หนึ่งก่อนแต่ให้คิดมองมุมมองเหมือนโรคหอบหืดอะเราก็ไม่หายขาดถูกไหมแต่ว่ามันก็มีช่วงที่เรา
อื ม
control ได้กับ control ไม่ได้ แค่นั้นเองอันนี้เพราะฉะนั้นการอักเสบก็คือมุ่งหวังที่จะดึงความสมดุลของภูมิคุ้มกันเราให้กลับมาปกติให้ได้ แล้วพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ดีสมัยก่อนเนี่ยเราก็กัดเอ่อจัดการกำจัดมันซะอย่างเช่นสูบบุหรี่เอยอาหารความเครียดเอยเราก็ช่วยกัน modify ตรงนี้แหละมันบวกกับยาที่ป้องกันไม่ให้กำเริบฉะนั้นเราก็จะอยู่กับมันได้นานๆเลยค่ะ
อืม
แต่ถ้ามองโลกในแง่ดีนะฮะอย่างผมเนี่ยเห็นโรคมานานเนี่ยเราเห็นตั้งแต่สมัยที่เราแค่ควบคุมอาการคนไข้ได้
ครับ
อืม
ด้วยสเตียรอยด์ด้วยอะไรตอนเท่านั้นเองต่อมาตอนนี้เรามียาที่ทำให้เกิดโรคสงบได้ในระยะยาวเราเริ่มเปลี่ยนการดำเนินโรคได้เราก็ยังโฟกัสว่าอีกหน่อยเราอาจจะสามารถทำให้โรคมันหายไปได้นะฮะ
อืม
อืม
อืมเนาะ
ในอนาคตแต่ตอนนี้เราดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราเป็นไม่ใช่สเตียรอยด์เนาะอาจารย์
อืม
ใช
เนาะไม่ใช่ยากดภูมิแล้วเราเริ่มมียาฉีดถ้าเคยได้ยินก็คือกลุ่มยา
่
biologic เนาะยาชีววัตถุยาพวกนี้จะมุ่งเป้ากับต้านสารสื่อการอักเสบซึ่งเราก็จะเลือกให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละคน
อ
อืมื
ม
งั้นตอนนี้เปลี่ยนไปมากครับ
ครับ
คุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้นมากผลข้างเคียงจากการรักษาลดลงมาก
อ๋อคือถ้าฟังอย่างนี้ก็
ชื่นใจไหม
ปรึกษาคุณหมอด้วยแล้วก็ดูแลดูแลต้องดูแลตัวเองด้วยเป็นหลักด้วยเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองด้วย
ใช่
ถ้าย้ำอีกทีอาการอาการเริ่มต้นที่ที่คนไข้ควรจะต้องถึงมามาถึงมือหมอแล้วเนี่ยครับอาการลำไส้เนี่ยต้องต้องยังไงครับมีเริ่มมีเลือดอย่างนี้ถึงมาได้ไหม
อันนี้มาแน่ๆเลย
อันนั้น
อันนี้มาแน่ๆเนอะเลือดเนี่ยถ่ายบ่อยกับเลือดเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเป็นลำไส้แปรปรวนเนอะโอ้อันที่หนึ่งอันที่สองอย่ามัวแต่สันนิษฐานว่าเป็นริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่คนไข้เราจะอยู่ในยุคกลางแบบแบบวัยรุ่นกับกลางคนมากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคิดเอาเองแบบนี้จนกระทั่งแบบมันปวดท้องหนักๆแล้วค่อยมาอันเนี้ยอันเนี้ยที่หนึ่งเลยมาเร็วให้การวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มต้นเร็วๆโดยเฉพาะในช่วงหนึ่งปีแรกของการดูแลรักษาเนี่ยเป็นช่วงสำคัญมากเพราะเราไม่อยากให้เกิดแผลเป็น
อืม อืม
ก็คือถ้าถ้าการรุนแรงก็ให้มาเลยหรือว่าถ้ามีความเสี่ยงเช่นญาติพี่น้องเป็น
ครับ
โอ้
อ๋อ
ก็ควรจะมาหรือรักษาแล้วไม่ดีเลยผมว่าก็น่าจะมานะฮะ
อ๋อ ครับ พูดถึงการดูแลตัวเองหน่อยครับอาจารย์ครับ การดูแลตัวเองของ IBD เนี่ยนะฮะ เออ เราต้องดูแลตัวเองยังไงครับ
อืมหมอต้องขอความร่วมมือเลยแหละบอกไว้เลยว่าเราต้องพักผ่อนค่ะ สเตรสเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอนะคะเพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่สำคัญที่สุดวัดกันที่การนอนหลับค่ะ เราต้องให้การนอนหลับที่มีคุณภาพ นะคะร่างกายเราจะได้ฟื้นฟูได้เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนก็คือนอนให้เพียงพอและมีคุณภาพ ซึ่งมีข้อมูลเลยว่าถ้านอนไม่พอโรคกำเริบบ่อยๆเลยค่ะเราไม่รู้ว่าไหนไก่หรือไข่นะตอนกำเริบเราก็ตื่นมาเพราะปวดท้องอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนที่เราเริ่มอาการดีขึ้นนะเรานอนเถอะค่ะนอนให้เยอะๆเลยค่ะ
อ๋อ
เจ็ดแปด ชั่วโมงต่อวัน
อา
<laughs> เป็นคำแนะนำที่ดีไหมคะง่ายด้วย
ดีครับ อ่า การนอนนี่สำคัญสุด
ค่ะ
เออ สำหรับอันนี้สำหรับคนที่ คนที่ยังไม่เป็น
เป็นแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ต้องแนะนำอันนี้เหมือนกันค่ะมีข้อมูลชัดเจนว่านอนไม่ดีก็ทริกเกอร์โรคกำเริบด้วยค่ะ
หรือเป็นแล้วก็ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ อืม ครับผม ส่วนลำไส้แปรปรวนนะครับอาจารย์ครับ เราต้องดูแลตัวเองยังไงไม่ให้ไปถึงจุดนั้นก่อน
คือผมว่าไอ้การป้องกันให้เป็นเนี่ยยากมากครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นจากอะไร จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นที่มันเกิดหลังจากการติดเชื้อ
อ๋อ
ซึ่งคนติดเชื้อรุนแรงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลำไส้แปรปรวนตามมาแต่คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ทราบ แต่เมื่อเป็นแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญก็คือเราต้องดูว่าอะไรเนี่ยเป็น trigger ของเรา มันจะมีตัวกระตุ้นซึ่งทำให้เราแย่ลงนะฮะ
อืม
เช่นติดเชื้อหรือกินอาหารบางชนิดซึ่งมันมันแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน อีกอันหนึ่งก็คือผมว่าเรื่องภาวะเครียดแล้วก็ซึมเศร้าความวิตกกังวลต่างๆ แล้วก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญของโรคลำไส้แปรปรวนนะ เพราะนั้นผมคิดว่าคือผมก็ยังทำไม่ได้นะฮะ แต่ว่า ปัจจุบันนี้โลกมันอยู่ยาก เราควรปฏิบัติมีเมตตากันให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
คือเมตตาทั้งกับคนอื่นและกับตัวเองนะครับ
อืม คือจิตใจต้อง
ใช่ คือถ้าถ้าเรื่องนิดหน่อย
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถ้าเราไม่ไปเครียดเราอภัยเราเมตตาคนอื่นไปเรื่อยๆเนี่ย ความเครียดในชีวิตเรามันก็จะลดลง อาจจะไม่ต้องไปมีเรื่องมีราวชกต่อยตีฟันอะไรกันนะนะ
อืม อืม ครับผม
สาธุ
อาจารย์ครับมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนบ้างครับ
ได้ค่ะหมออยากฝากว่าปวดท้องไม่ได้มีแค่โรคกระเพาะค่ะ แล้วก็เอ๊ะท้องเสียถ่ายบ่อยก็ไม่ได้มีแค่โรคลำไส้แปรปรวนมันยังมีกลุ่มโรคเล็กๆน้อยๆอยู่กลุ่มหนึ่งชื่อโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังหรือ ไอ บี ดี ซึ่งในระยะยาวมันส่งผลกระทบแน่ๆกับลำไส้เรากับคุณภาพชีวิตแล้วก็ความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ เพราะฉะนั้นเราคิดได้ว่าเราจะเป็นอะไรแต่มาเจอคุณหมอดีกว่าค่ะให้คุณหมอช่วยพิสูจน์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเป็นโรคอะไรกันแน่ๆเราก็จะได้ไปสู่การรักษาที่ทำให้คุณภาพชีวิตหรือว่าอาการต่างๆของท่านดีขึ้นค่ะ
สำหรับผู้ป่วยโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี นะครับ เนื่องจากโรคมันเป็นโรคเรื้อรังและการรักษาเป็นระยะยาวนะครับ ภาวะแทรกซ้อนอาจจะเกิดได้จากทั้งตัวโรคและก็ทั้งการรักษานะครับ งั้นถ้าเป็นแล้วและการรักษาอยู่เนี่ย ผมคิดว่าพยายามไปหาคุณหมอให้สม่ำเสมอ ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งคุณหมอให้ทราบว่าเออเราเกิดปัญหาอะไร เราไม่สะดวกที่จะมาตรวจเพราะอะไร เราอย่าไปหยุดยาเองหรือว่าไปเปลี่ยนยาเองโดยที่ไม่แจ้งคุณหมอที่ดูแลนะครับ
เชื่อว่าวันนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะครับปวดท้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาอีกต่อไปอย่างที่อาจารย์หมอทั้งสองท่านบอกนะครับปวดท้องไปพบแพทย์นะฮะเพื่อรักษาเนาะหรือว่าดูแลตัวเองนะฮะได้ดีที่สุดวันนี้กราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณอาจารย์หมอครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือทุก
ใครฟังเสร็จแล้วฉันจะเป็นไหมเนี่ยไม่อยากเป็นเลย
ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมอาจารย์
อย่าง โอ้มันก็ได้หมดฮะ
หรือคนที่มีคนที่มีภาวะคนที่กินอะไรไม่ดีหรืออะไรไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวใช่มันเป็นเรื่อง มัน
แล้วแต่เวรกรรม
ใช่มันแล้วแต่ดวงจริงๆฮะ
ยาวขนาดนี้
โอ้ยมันมันยากอะมันมัน
ยาก
จะเริ่มตรงไหน
เป็นโรคที่มันไม่มี
เดี๋ยวต่อ